สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม มาดูรถนะครับ เป็นรุ่นใบโพนะครับก็รอเจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถไปเพชรบุรีนะครับ ยังไม่มานะครับ ก็รอ ก็อยู่แต่ อันนี้ก็เจ้าของรถเหมือนกันนะครับเป็นน้องน้องชายเขานะครับ รอพี่ชายมาเป็นเป็นรถเป็นรถบ้านๆเลยนะครับ ผมใช้ส่วนตัวเลยนะครับ เครื่องอะไรดีหมดเลยนะครับผม ครับพี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับ ทักมาเลยนะครับผมบางเดิมทั้งคันไม่มีชนไม่มีสะกิดเลยนะครับคันนี้นะครับ ปีสิบสี่นะครับผมเลือกสีมาได้เลยนะครับผม ก็มาดูรถนะครับรอเจ้าของในบ้านเจ้าของรถนะครับ ก็คาดว่าจะวิ่งจากเพชรบุรีมาถึงนี่ก็ประมาณสามทุ่มนะครับ ก็รอนะครับ ถึงบ้านก็คงจะประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเช้านะครับผม สภาพสวยไม่มีชนนะครับเดิมเดิม ท่านใดชื่นชอบก็โทรมานะครับผมโทรมาถามกัน บ้านเจ้าของรถ ของเรา คัดสรรรถบ้านนะครับล้วนเลยครับ เดิมเลยนะครับ ชอบแบบไหนก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย ครับ โดโอนะครับผม รถบ้านๆนะครับใช้งานแบบ คุ้มค่าประหยัดมากนะครับ บางทั้งคันไม่เคยผ่านการทำสีเลยนะครับ วันนี้โทรมาเจ้าของนอนหลับ <laughs> เจ้าของนอนหลับไม่ได้เออไม่ได้รับโทรศัพท์ <laughs> ไม่งั้นได้กันตั้งแต่เที่ยงนะครับพอดีเจ้าของไปนู่นนะครับเลยรอรอนิดหนึ่งนะครับ บอดี้สวยๆเลย นะครับกว่าจะได้แต่ละคันนะวิ่งไปดูมาหลายที่นะครับ ท่านใดชื่นชอบก็โทรมานะครับผม ล้อแม็กสวยๆนะครับ บางๆเดิมๆนะครับผม ยังไม่มีใครจองนะครับ รอเจ้าของก่อนเจ้าของรถยังมาไม่ถึงนะครับ มากันกับช่างนิวนะฮะ บ้านเจ้าของรถ นะครับ อันนี้ เป็นโควิดกันเยอะนะครับแต่รักษามีแต่คนไม่ได้ไปหาหมอนะรักษากันหาเองนะครับผม ตอนนี้เขาไม่กลัวกันแล้วนะครับเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะฮะเป็นไข้หวัดธรรมดาแล้วนะครับตอนนี้ เดิมๆเลยนะครับผม ส่วนมากเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ นี่นะครับก็บรรยากาศสวยๆนะครับ บรรยากาศเมื่ออ่าก็เนี่ยผมประมาณเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเนาะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับทุ่มกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามเจ้าของรถนิดนึงนะครับอันนี้เป็นน้องชายเจ้าของบ้านนะครับ นั่งรอ พี่ชายจะมานะครับ ผม ก็ขายของอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตถามนะครับว่า
ครับ
รถคันนี้ส่วนมากแกได้ใช้งานไหมครับ
ก็ไม่เห็นแกได้ใช้นะครับ เพราะแกออกมาแกมีงานประจำ
อ๋อก็แก
แกออกมาแกก็
นอกจากช่วงว่างๆถึงแกจะขับ
อา ใช่ๆ
อ๋อ
รถสภาพดีมาก
ครับผม
ไม่ค่อย
ถ้าเอาไปทำเป็นรถบ้านนี้น่าใช้มากนะผมว่าเนาะ
น่าใช้ครับ
เพราะว่าดูจากรถแล้วเหมือนไม่ได้ค่อยได้ใช้งานเลย
ครับผม
ครับ
เดิม ๆ หมดทุกอย่างครับ ไม่มี
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณอันนี้เป็นเจ้าของเป็นน้องชายนะครับผมเจ้าของบ้านนะครับ
ครับ
ก็ นะฮะดูเดี๋ยวผมรอดูเจ้าของรถกันก่อนมาก่อนนะไม่รู้ว่าจะมาถึงกี่ทุ่มจะได้กันหรือไม่ได้กัน นะฮะรอรอดูก่อนนะครับผม <coughs> ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ